สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเดินตลาดคลองถมของแท้เลยนะครับคลองถมที่กรุงเทพเลย อ่ามาถึงก็แวะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับเพราะเราต้องเดินอีกไกลเลย โซนคลองถมมันก็จะมีโซนเนี่ยในร่ม indoor อย่างนี้นะครับ กับ outdoor ก็คือเดินตามถนนตามห้างร้านข้างทางทั่วๆไปเดี๋ยวผมจะ พาไปเดิน ให้ได้มากที่สุดในบริเวณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่อยาก ค้าขายอยากรับของมาขายที่นี่ก็เป็นหนึ่งในแหล่งที่ มีของขายเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับสารพัดนึกเลยล่ะที่เราเคยเห็นตามตลาดนัดแถวแถวบ้านเราตามต่างจังหวัดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมอยู่ที่นี่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับก็เนี่ยอันนี้มันมันจะปะปนกันไปนะครับไม่แบ่งเป็นโซนๆนะ อันนี้ก็โอ้สารพัดอย่างนะครับ ในอาคารนี้มันก็จะแบ่งเป็นซอยยอกย่อไอซอยเล็กๆย่อยๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูเป็นแบบ ตัดไขว้กันเป็นแบบหลายสิบซอยนะครับเนี่ยในซอยเล็กๆก็จะมีร้านเป็นย่อยๆย่อยๆย่อยๆเป็นแผงเยอะมากนะครับถ้าใครที่คิดว่าแบบตามห้างของท่าน ตามตลาดนัดใหญ่ๆแถวบ้านท่านและคิดว่าเยอะแล้วนะครับ คือที่นี่คือเยอะที่สุดของที่สุดนะเนี่ยมีโอสารพัดนะครับลองดูแล้วกัน อุปกรณ์มือถืออุปกรณ์ตกแต่งบ้านหลอดไฟไฟฉายไม้ตียุง อุปกรณ์แต่งรถ เอ่อพวก ของซ่อมเครื่องมือช่าง เยอะแยะไปหมดเนี่ยเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยนะครับ อ่าทีนี้สำหรับใครที่ต้องการเอ้าพอสนใจสินค้าละ เนี่ยมีมีทั้งพระทั้งแม่ชีก็มีมาเดินนะครับก็คือ ซื้ออุปกรณ์ไปบำรุงรักษา วัดหรืออะไรก็ตามนะครับก็มีมาเดินเดินได้ทั่วๆไปนะครับผู้คนทั่วไปลูกเด็กเล็กแดงของโล่งของเล่นก็มีครับ อ่ะสมมุติเฮ้ยสนใจสินค้าอย่างนี้ว่ะ โหมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้และเราอยากจะซื้อไปขายทำยังไงนะครับเดินเข้าไปที่ร้านเลยอ่ะสมมุติเราสนใจสินค้าร้านนี้ เดินเข้าไปถามเลยนะครับ หยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ สมมุติ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งตัว และราคาส่งเท่าไหร่ครับเจ๊ ส่งกี่ตัวถามอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาบอกส่งสามตัวหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับว่าเราต้องซื้อสามตัวแต่จะได้ราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเราไปขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ และถ้าต้องการถูกกว่านี้ถ้าสมมุติ เอาหกตัว เอาสิบสองตัว ห้าสิบตัวร้อยตัวราคาก็จะลดหลั่นไปเรื่อยๆหรือบางทีก็เท่าเดิมนะครับร้อยตัวก็ร้อยยี่สิบเท่าเดิมอันนี้แล้วแต่คุยนะครับ ถ้าสมมุติร้านนี้เฮ้ยเราสนใจแล้วว่า ร้อยราคาส่งร้อยยี่สิบสามตัว หรือหกตัวนะครับแต่ส่วนมากจะประมาณหกถึงสิบสองตัวนะราคาส่ง อย่าเพิ่งซื้อนะครับเดินไปอีกมันจะมีร้านที่คล้ายๆกันเนี่ยเป็น ห้าล้านสิบล้านขั้นต่ำนะครับเดินถามทุกๆร้านนะครับ วนไปเรื่อยๆมันจะมีร้านที่ถูกที่สุดอยู่ร้านหนึ่งหรือไม่เจอร้านที่ถูกที่สุดเราก็ เออโอเคร้อยยี่สิบเนี่ย ถือว่าราคามาตรฐานนะครับ เราก็ซื้อมานะครับสมมุติใครจะใครจะซื้อมาขายนะก็ซื้อมาสามตัวหกตัวโหลหนึ่งนะครับ อันดับแรกพี่แล้วผมจะเอาไปขายใคร ตั้งต้นนะครับ อย่าคิดว่าจะเอามาขายนะสินค้าแรกๆคือคิดว่า กูต้องการเอามาใช้นะครับ สินค้าอันแรกๆที่ผมเอามาขายเลยนะครับอันนี้คือเล่าจากประสบการณ์ผมนะ มือถือสมัยก่อนแบตเตอรี่มันจะหมดเร็วผมต้องการ power bank และ power bank สมัยนั้นนะขายกันแพงตัวนึงเป็นพันพันกว่า นะครับถูกสุดก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ทีนี้ผมอยากได้ คนอื่นก็ต้องอยากได้ถูกต้องไหมครับ power bank ใครๆก็ใช้มือถือผมก็เลยไปเดินเลยโซน มือถือนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้โซนอันนี้โซน ประดับยนต์นะนี่ลองดูไปนะครับสินค้าก็ตามนี้เลยอันนี้ผมจะเล่าประสบการณ์เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ต้องการขายของออนไลน์เฮ้ย ต้องการ power bank ว่ะ ผมไปดูนะครับราคาส่งสามตัวขั้นต่ำ รู้สึก ราคาขาย เจ็ดแปดร้อย นะอันนั้นราคาส่งสามตัวมันจะหกร้อยกว่าบาท เอ้ยมันถูกกว่ากันร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับ ผมก็ซื้อมาเลยสามตัวถ้าขายไม่ได้ก็แบ่งเลยพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาเอาไปเลยเขาก็ต้องการใช้ power bank เหมือนกันถูกต้องไหมครับแล้วเราซื้อราคาถูกกว่าท้องตลาดราคาขายปลีกสมัยนั้นด้วย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตั้งต้นให้ตั้งต้นอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยแล้วต้องการ safe safe นะแบบว่า ไม่ใช่ว่าเฮ้ย กูนึกอยากขายอะไรเห็นเขาขายกูก็ไปขายตาม ประสบการณ์ผมก็มีนะครับ จะเจ๊งนะครับของเหลือๆกองกองอยู่บ้านก็มีเยอะนะครับที่แบบเอ้ยแห่ตามไปซื้อตามชาวบ้านเขากำลังฮิตนะแล้วเราปล่อยไม่ทันอันนั้นจะเข้าเนื้อนะครับ ก็ของที่จำเป็นของที่เราอยากได้ก่อนนะครับเราซื้อมาน้อยๆนะแบบขายไม่ได้กูก็แจกประมาณนั้นนะครับ และอ่าถ้าต้องการขายทำยังไงล่ะเอาไปใช้เองหนึ่งตัว อีกสองตัวเราก็โพสต์ขายเดี๋ยวนี้ก็มีตามกลุ่มต่างๆนะครับตามแอปพลิเคชันต่างๆที่สามารถขายได้หรือตามเว็บหน้าเว็บบอร์ดนะครับที่เขายังมีการค้าขายอยู่ประมาณนี้นะครับหลักการซื้อแล้วก็หลักการขายก็ง่ายๆเท่านี้ พอเรามีประสบการณ์แล้ว เราจะพลิกแพลงยังไงอันนี้แล้วแต่เราแล้วนะครับ เนี่ยมาดูสินค้านี้ก็เป็นโซนนาฬิกาก็มีนะครับ นาฬิกาอะไรนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาเข็ม ตัวเรือนนาฬิกาข้างหลังเฉพาะตัวเรือนก็มีถ่านนาฬิกาอะไหล่นาฬิกาเครื่องมือซ่อมนาฬิกานี้พวกแว่นตาก็มีนะครับ ที่เห็นขายแบบเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าราคาส่งจริงๆก็หลักสิบบาทนะครับนาฬิกาก็มีหลากหลายนะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพันเยอะแยะเนี่ยนี่เป็นพวกถ่านนะครับ สารพัดถ่านก็เดินไปดูตามตอกซอกซอยเนี่ยเครื่องมือหนักก็มีนะครับตู้ชงตู้เชื่อม เครื่องมือช่างมีทุกอย่างนะครับคลองถมอันนี้ก็เป็นพวกลังพวกกล่องที่เขา มารับมาส่งนะครับส่งมาขายแล้วก็มีรับออกไปขายนะครับยกลังยกรถกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนห้างร้านที่แบบอยู่ถาวรนะครับก็จะมีแบบให้เช่าหน้าร้านเป็นแผงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในร้านนะครับราคาเนี่ยร้านขายส่งแล้วก็เข้าไปเลือกเนี่ยก็ถามอย่างที่ผมบอกเนี่ยราคาปลีกเท่าไหร่ราคาส่งเท่าไหร่นะครับ ส่งกี่ตัวสามตัวหกตัวโหลหนึ่งนะครับ ห้าสิบตัวร้อยตัวพันตัวนี่ก็ว่ากันไปในแบบ เจ้าใหญ่นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ไอเขาเรียกอะไรแบตเตอรี่ตัดผมผมคนผมหมา ปะปนกันไปนะครับ เยอะแยะไปหมด
เออเออหาเขาเขามันมีหลาย
ส่วนหนึ่งนี่คือแค่หน้าร้านนะครับ
มันไม่น่าจะ
พวกนี้เขาจะมีหลังร้านมีโกดังอีกนะอย่าคิดว่าเขามีแค่นี้นะครับ
มันไม่น่าจะเห็นกันหรอกครับราคานะ มันไม่มีไอ้ไอ้ป้ายมันหลุดไปแล้ว
มีแบบ เยอะมาก ลองมาดูแล้วถ้ามีโอกาสก็ลองมาหาเดินดูอันนี้ผมพาเข้าไปเดินโซนมือถือเนี่ยมีทั้งแบบรับซ่อมก็มีครับรับซ่อมเครื่องมือ อันนี้นะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีนะครับ ถ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาจจะก็มีบ้างนิดหน่อยแต่เดินไปที่บ้านหม้อนะครับก็ไม่ไกลมากหรือจะนั่งตุ๊กๆไปก็ได้นะบ้านหม้อก็อยู่บริเวณนี้ บ้านหม้อคลองถมสำเพ็งพาหุรัตน์ถ้าเอาจริงๆถ้าแบบ ไม่รีบมากมันจะมันจะอยู่ในเวิ้งเวิ้งเดียวกันเดินดูได้มีทุกอย่างที่ตลาดนัดมีนะครับ พวกเสื้อผ้าอาจจะไปไกลนิดนึงนะไปพวกประตูน้ำไปพวก อีกหลายที่นะครับ แต่ถ้าแบบ ไม่ไม่ตัดเสื้อผ้าออกไปอ่ะทุกอย่างที่มีในตลาดนัดจะอยู่ในเวิ้งนี้หมด นะครับคลองถมสำเพ็งพาหุรัตน์บ้านหม้อนะครับ โซนมือถือก็จะมีเนี่ย คล้ายๆแบบเดินบนห้างเรานะครับแต่จะเยอะแล้วก็มีราคาขายส่งนะมีพวกเคส ฟิล์มกันรอยพวกหน้าจงหน้ามีทุกอย่างนะครับ รับซ่อม เครื่องมือซ่อมมีนะครับซ่อมปุ๊บได้ปั๊บซ่อมปั๊บได้ปุ๊บ สายชงสายชาร์จมีหมดนะครับเนี่ย power bank ผมก็เดินหาอย่างเงี้ยที่ผมบอกผมเดินทุกร้านนะครับ ช่วงแรกๆเดินจนแบบเดินทั้งวันนะเช้ายันบ่ายเพื่อหาร้านที่ถูกที่สุด นะครับ แต่พวกนี้ต้องดูดีๆนะมีของแท้แท้จริงๆ แท้เกรด A สาม A สอง A A เดียวหรือเกรด D ราคาถูกไปเลยระวังให้ดีนะครับ ระวังไปเจอของเทียมราคาของแท้อ่าอันนี้ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบดูไปเรื่อยๆนะครับมันจะประมาณนี้ผมเอา บรรยากาศให้ดูนะครับ ส่วน อุปกรณ์มีอะไรบ้างดูเอาเอง ผมก็อธิบายไม่หมดนะครับ มันมีสารพัดอย่างเลยนะ ทั้งงานหนักงานเบานะครับ ของกระจุกกระจิก ตามตอกซอกซอยก็มีนะครับ ซอยเล็กซอยน้อยด้านข้างผมยังไม่ได้พาไป ลองมาเดินดูด้วยตัวเองนะครับ คลองถมกรุงเทพหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ